นายวิรยุทธ์สว่างแจ้งรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานในพิธีมอบเงินสนับสนุนโครงการมอบโอกาสทางการศึกษาพัฒนาคนดีลูกน้ำเค็ม โดยมีว่าที่ร้อยตรีจเรวัฒน์ชินวัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลบางละมุง นายวิรชาติพุทธรักษาผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง นางสิริมากีรตยาคม นักบริหาร สิบสี่ ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ผู้แทนเทศบาลนครแหลมฉบัง เทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย เทศบาลตำบลบางละมุง ประธานชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ และเยาวชนที่ได้รับการสนับสนุนเข้าร่วมในพิธี โดยนายวิรยุทธ์กล่าวว่าโครงการมอบโอกาสทางการศึกษา พัฒนาคนดีลูกน้ำเค็ม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินการมาเป็นปีที่ เจ็ด โดยโครงการนี้ดำเนินงานภายใต้คณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชน และสังคมรอบท่าเรือแหลมฉบัง ประกอบด้วยภาคประชาชน หน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพิจารณา และโครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่กำหนดไว้ ในกรอบการดำเนินกิจกรรมด้านโครงการสวัสดิการสังคม คุณภาพชีวิต โดยท่าเรือแหลมฉบังเล็งเห็นถึงการเปิดโอกาสให้เยาวชนที่ขาดแคลนปัจจัยด้านการศึกษา และปัจจัยด้านการดำรงชีวิต ให้เยาวชนเหล่านั้นได้รับโอกาสทางการศึกษา รวมทั้งยังสามารถช่วยแบ่งเบาภาระการเงินให้ครอบครัว และเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนให้ดีขึ้น ทั้งนี้การคัดเลือกจากคณะกรรมการในชุมชนจำนวน สามสิบเก้า ชุมชน เพื่อเป็นการสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้เยาวชน ในชุมชน ชุมชนละ ห้า คน โดยท่าเรือแหลมฉบังได้ดำเนินการ โครงการมอบโอกาสทางการศึกษา พัฒนาคนดีลูกน้ำเค็มอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน โดยเป็นเงินสนับสนุนทั้ง เจ็ด ครั้ง รวมจำนวนเงิน หกล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งในปีนี้มีผู้รับทุนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ทุน เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น เก้าแสนหกหมื่น บาท
กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของการท่าเรือนะที่ให้กับชุมชนที่รอบอยู่รอบการท่าเรือท่าแหลมฉบังนะครับ เราจะมีโครงการอย่างเงี้ยทุกปีเพื่อให้กิจกรรมเนี้ยส่งเสริมให้กับทางเยาวชนกับทางผู้ช่วยเหลือครอบครัวของชุมชนที่อยู่รอบท่าเรือได้มี วุฒิการศึกษาที่ดีๆแล้วก็มี รายได้เพิ่มเติมจากครอบครัวตรงนี้แหละครับเราก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้ทุกปีทางการท่าเรือเนี่ย พยายามจะหากิจกรรมอื่นๆที่ทางชุมชนเนี่ยอยากได้ว่าอยากจะให้ทางการท่าเรือช่วยสนับสนุนด้านอื่นนอกจากด้านการศึกษาแล้วเนี่ย ก็การท่าเรือก็เต็มใจนะครับที่เราจะช่วยเหลือกับชุมชนแล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็มีช่วงบ่ายเราก็จะมีการเยียวยานะครับ ที่ผู้ที่ลูกน้ำเค็มต่างๆที่เราจะมีการมอบเงินช่วยเหลือวันนี้ก็จะมีด้วยอยากจะให้ ชุมชนได้อยู่รอบฉบังเนี่ยแหลมฉบังรอบแหลมฉบังเนี่ยอยู่ดีมีสุขนะครับแล้วเด็กๆที่อยู่ที่รอบๆชุมชนการท่าเรือเนี่ยได้มีวุฒิการศึกษาที่ดีขึ้นครับขอบคุณครับ
ก็ เป็นกิจกรรมที่ดีนะแล้วก็ทำต่อเนื่องเราก็เหมือนให้เด็กแล้วก็ครอบครัวเขาซึ่ง ก็ได้ไปใช้ประโยชน์ใช่ไหมด้วยการเรียนแล้วก็สาธารณูปโภคอะไรที่ว่ามันตอนนี้มันก็อย่างว่าแหละ ที่ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเราก็ได้ตรงนี้ไปจุนเจือเด็กๆครอบครัวเขาก็ถือว่าดีโครงการอย่างนี้อยากให้มีเรื่อยๆค่ะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณแทนทั้งยี่สิบสามชุมชน ที่ยี่สิบสาม สามสิบเก้า สามสิบเก้าชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบังที่ ท่าเรือให้โอกาส นี้มาตลอดตลอดเจ็ดปีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ